สวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนป้าอ้อยสวัสดีเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ป้าอ้อยมีกับข้าวมีไข่เจียวไข่เจียวแล้วก็ซุปมะเขือใส่กับเห็ดตะไคร้เนาะจ้าเห็ดตะไคร้ที่เอามาจากบ้านเนาะจ้าตอนซุปป้าอ้อยก็ไม่ได้ซุปให้เบิ่งหรอกเนาะก็ซุปธรรมดาแล้วจ้ะซุปง่ายๆใส่ต้มใส่น้ำปลาร้าพริกชูรสน้ำปลาจ้ะง่ายๆนะจ๊ะเนาะกับข้าวเฮากินง่ายๆมื้อนี้เมื่อวานถามแม่จันลากินข้าวกับหยังเพิ่นว่ากินกับแกงเห็ดเพิ่งเข้าเพิ่นว่าป้าอ้อยก็เลยเอาเห็ดมาซุปกินเนาะจ้ะอยู่คนเดียวเพิ่นอยู่บ้านกินกับแกงเห็ดว่าซั่นมาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกคนโอ้จ้ะหน้าห้องมื้อนี้แดดดีขนาดสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะจ้า เอฟ ซี ทุกคนสนุกกับวันหยุดอีกหนึ่งวันจ้าพรุ่งนี้ก็ไปทำงานตามปกตินะจ๊ะเนาะเขาเจ้ามาลอกคลองลอกได้แค่ถึงตรงนี้นะจ๊ะลอกได้แค่ถึงตรงนี้ส่วนฝั่งทางนี้ยังไม่ลอกนะจ๊ะนะยังเหลืออีกเยอะเบิ่งเขาเจ้ามาตัดต้นมะม่วงดีแต่เขาเจ้ามาตัดตอนที่ว่าแม่เรากลับบ้านแล้วเนาะจ๊ะถ้าตัดตอนที่แม่อยู่โอ้ยแม่จันลาคือสิอยู่น้ำป้าอ้อยได้บ่พอเดือนดอกเพราะมันบ่มีหม่องนั่งมันจะแดดทั้งวันนะจ๊ะพอตกเย็นน่ะห่มมันจังสิมาทางผีจังสินั่งได้โชคดีเด้ยายกลับก่อนแม่กลับก่อนนะจ๊ะบ่มีหม่องนั่งนะจ๊ะแต่ก่อนจะนั่งตรงนี้เอ้ทีนี้ก็เลยเอาแคร่มาไว้ตรงนี้เนาะจ๊ะแต่ก่อนก็พากันนั่งตรงนั้นเนาะค่ะเนาะเบิดมือเบิดคืนเบิดมือเบิดคืนว่าซั่นป้าอ้อยก็บ่ผิดบ่ถูกตั้งแต่เช้ายันค่ำเนาะจ๊ะแม่ถ้าแม่เรายังบ่กลับเราก็สินั่งตรงนี้แต่บัดทีนี้เรากลับแล้วก็โชคดีของเราเนาะจ๊ะเพราะว่าเราก็สิอยู่ในห้องได้บ่เบิดมื้อเพิ่นมาตัดต้นนี้ออกแล้วบ่มีฮดห่มกระเทินตัดให้มันป้อยก็สิตัดออกเบิดอะจ้ะเพราะมะม่วงต้นนี้บ่มีดอกบ่มีหมากแล้วจ้ะจะมีแต่ใบจักสิเก็บไว้เฮ็ดหยังถ้าแม่นป้าอ้อยได้ค่ะของป้าอ้อยได้ ถ้าจะเอาไว้เป็นฮ่มเงาก็คือสิบ่ตัดเตียนป่านนี้เนาะจ้ะอันนี้เหลืออยู่กิ่งเดียวอืมแล้วก็กองไว้ตรงนี้ตัดรอบนึงเดี๋ยวใดพวกป้าอ้อยก็พากันเอาไม้ฟืนอยู่นี้ก่อไฟนี่นะจ๊ะเสียดายถ้าอยู่บ้านเฮาเนาะเอาไปเผาถ่านเอาไปเฮ็ดฟืน อืม แดดแดดทางพุ้นเขาเจ้าลอกเสร็จแล้วปะ ลอกเสร็จแล้ว แดดว่าซั่น รถป้อยจอดไว้ตรงนี้ บ่ได้ล้างเพื่อจักเทื่อมอมแมมขนาด น้องเหลืองมะนาว ทางพุ่นเขาเจ้ากำลังสิตึกแหเจ้าพากันมาหาปลา อุ้ยนกกระยางขาว บิน บินไปทางใดละบุ ฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะเนาะ เข้าไปในห้องดีกว่า ป้อยกับบ่มีหยังมาอัปเดตให้เบิ่งแล้วจ้ะ ไปละค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้อยเป็นคลิปสั้นอีกแล้วเนาะจ้าเนาะคลิปบ่ยาวจ้า กินข้าวกันมากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะและติดตามอยู่เป็นกำลังใจกันไปโดนๆเนาะจ้าเนาะ ป้าอ้อยกับบ่ค่อยได้ลงคลิปแล้วจ้าก็จะทยอยไปเรื่อยๆลงเรื่อยๆอาจมื้อละคลิปสองคลิป เอฟ ซี ก็อย่าว่าป้าอ้อยเด้อค่ะ ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะคะ ซุ่มเบิ่งใกล้ๆเป็นตาแซ่บบ่จ้า มากินน้ำกันเด้อ ไปอีหลีแล้ววันนี้ สวัสดีค่ะ